อันนี้อันอย่างครับนี่บอล
อันนี้เป็นเรื่องของการแบ่งหน้าบอลเนาะถ้าเขาจะเล่นบอลเนี่ยเขาจะเข้าใจ ได้ดีน้อยถ้าเขาไปสอนเขาเนี่ยนะครับเขาต้องแบ่งหน้าบอล หนึ่งเป็นหน้าบอลแบบเข็มนาฬิกา
ครับผม
สองเป็นแปดทิศเนาะ
ครับ
แล้วก็แบ่งเป็นซ้ายเป็นขวาเป็นลุ่มเป็นกลางเป็นนี่ ถ้าเขาแบ่งตามเข็มนาฬิกาเนี่ยเขาก็จะหันว่าอันนี้เนาะครับ เนี่ย12 6 1 2 3นี่นะมันจะช่วยในการยังช่วยในการเตะช่วยในการพักบอลช่วยในการคิกบอลเนาะแล้วเป็นทิศเขาก็เหนือใต้ออกตกตะวันออกเฉียงเหนือตะวันออกเฉียงใต้ตะวันตกเฉียงเหนือตะวันตกเฉียงใต้ตะวันตกเฉียงเหนือเนาะ แล้วก็ถ้าแบ่งเป็นอันนี้นะครับมันจะเป็นใต้บอลกลางบอลหัวบอลเนาะ แล้วตั้งเพศก็เป็นซ้ายซ้ายก็เหมือนซ้ายเขานะ แล้วเป็นกลางเป็นขวา เนาะ มันจะช่วยในการเตะบอลแล้วเดี๋ยวเตะจะได้ก็บอกนะครับเขาเข้าใจพื้นฐานที่นี่ก่อนยกตัวอย่างว่าถ้าเป็นลูกแป๊ลูกชิปเนี่ยเจ๊ก็เขาต้องแปะจาก6ไป12แม่นก็ ลูกชีพก็ต้อง6ไป12ถ้าเป็นลูกโลได้ให้มันตรงก็ต้อง6ไป12ถ้าเป็นไส้โป่งคนเตะขวาก็ต้องจาก7 8ไป4 5หรือ3แต่ไส้ก้อยเนาะไส้ก้อยคนเตะขวาก็ต้อง4 5ออกมาตั้งเลข3ตั้งเลข9เนาะเข้าใจก่อนครับสลับกันไปสลับกันมาจ้ะ เนาะเขาต้องหู้หน้าบอลก่อนถ้าเขาอยู่ให้มันโด่งเขาก็เตะปืนบอลเตะให้ปุ่งน้อยเขาก็ทะแยงขึ้นเป็นมุมขึ้น เนาะครับถ้าจะเตะให้เลียดก็เตะเข้ากลางบอล เนาะมันจะช่วยในการเตะบอลบางทีเขาบอกว่าเฮ้ยเตะจากซ้ายไปขวาสิถ้าซ้ายก้อยก็จากขวาไปซ้ายสิส่งบอลให้มันตรงๆสิ6ไป12เนาะ แล้วก็นอกจากนี้นะครับแล้วก็ฟุตบอลเนี่ยเขายังต้องใจเรื่องของ ตีนเขาในการเล่นเนี่ยเพราะฉะนั้นตีนมันจะแบ่งเป็น6ด้านเป็นปลายนะครับ เป็นส้นเป็นตีนด้านในเป็นตีนด้านนอกเป็นฝ่าเท้าเป็นหลังเท้า เนาะ มี6ด้านเพราะฉะนั้นบางทีเขาจะหันว่า อย่างก็ตอกส้นได้ก็ จุนได้ก็เจ๊ก็ ตั้งบ้านเหี่ยวบอกว่าจุนเนาะ หัวเกียกจิกอย่างนี้ นะครับ แล้วก็การที่เขาหู้จักตีนเนี่ยตีนมันก็จะมีข้อตีนมีหัวเข่ามีสะโพกมีร่างกายเขาเป็นตัวคุ้มเนาะและตีนพวกเนี้ยเดี๋ยวมันจะเรื่องของการปรับองศานะครับ ชั้นนอนตั้งจะได้วางเอียงจะได้เนี่ยมันก็จะเป็นพื้นฐานก่อน เนาะ นะครับ โอเคก่อน เนาะแล้วเดี๋ยวเตะให้ประตูพอก็ได้เนาะ เตะให้ประตูพอแล้วเขาใจส่วนไหนโอเค ฟุตบอลเนี่ยเขาแบ่งหน้าเดี๋ยวมันจะมีอันนี้ให้มันหนึ่ง เขาเขียนหน้าบอลที่เลยเนาะ6 12 3 9เจ๊ก็
ครับ
ใต้บอลกลางบอลหัวบอล
ครับ
อันนี้ซ้ายเขา
ครับ
กลางก็ตั้งอันนี้ตั้งขวาเขา
ครับ
เจ๊ก็ กำนี้เวลาเขาเตะเนี่ยเขา เขามักเตะแป๊ดไปยี่เตะใส่ไปยี่
ครับ
พอเขาไปเตะเข้าเลข6เนี่ยออกมาตั้งเลข5มันเลยบ่มีน้ำหนักมันเลยแป๊ด
ครับ
เดี๋ยวก่อนเพราะฉะนั้น sweet spot มันก็อยู่ที่6ไป 12หรือบ่อันกัน6
ครับ
7 8 9ตอนนี้ออกไปทางขวา
ครับ
ซ้ายไปขวาเนาะอันนี้หน้าบอลมันนะ
ครับ
เนาะเขาต้องเข้าใจหน้าบอลก่อนถ้าเขาจะเตะโด่งเขาก็เตะปืน เตะให้ปุ่งก็เตะกลางเตะไส้ก็เตะถ้าเขาเป็นขวาก็เตะจากซ้ายออกไปขวา เนาะถ้าไส้ใต้บอลมันก็จะอันนี้จะว่าถ้าไส้ทะแยงมันก็จะเป็นมุด ใช่ไหม
ครับ
เนาะ แล้วก็ ฮะ ได้บุกหน่อยเตะไส้ก้อยเขาเตะจะได
ครับ
เตะไส้โป่งเขาเตะจะได ถ้าแปรเห็น ใช่ป่ะ
ครับ
หรือถ้ามันเป็นหลังตีนเนี่ย แต่ที่หลังตีน เขาเป็นโลได้แล้วมันโด่งอยู่ป่ะแต่ถ้าผมจะเตะให้พุ่งนะ ลักษณะการเตะเนี่ยมันต้องทะแยงเนาะ นะครับทะแยงขึ้นที่ปี ถ้าเตะ ถ้าเตะให้โด่งตีนเขาจะต้อง ผ่านปื้นเนาะ แต่ถ้าเตะคือปุ่งมันต้องทะแยงขึ้นที่ เข้าใจนะพี่ทะแยงนะ บอลมันจะพุ่งใช่ไหมแต่ถ้าเขาจะเตะให้มันบ่โด่งปุ๊บเขาต้องใส่กลางตีนกลางบอลเนาะผมจะเตะพุ่งให้พี่ดู เนาะ ไอ้พี่ถ้าเตะปุ่ง เล็งตีเลข6เลยคือมันทะแยงขึ้นที่เนาะ
ครับ ครับ
คือมันทะแยงได้คุมน้ำหนักให้ได้คุมน้ำหนัก
โดย
อันบอลไปหรอ
ครับ
เดี๋ยว
ครับ
บอลมันจะบโดงแล้วบอลมันจะปุ่งละใต้บอลจ้ะครับเขาลากตีนปุ๊บผ่านใต้บอลที่ลากตีนผ่านใต้บอล ลูกมันเนี่ย แต่ถ้าในทางกลับกัน สมมุติว่าอันนี้เขาจะเตะให้มันเลียด ตีนตัวร้อยใส่กลางบอล เดี๋ยว